โอ้นี่นะคะปลานิลปลานิลทาเกลืออบนะคะกับปลาช่อนนะคะ
อ่า ครับไก่อบก็แบบนี้แหละ
นี่ค่ะ อ๋อไก่อบนี่ค่ะเขาอบกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ถังแบบนี้เลย
แบบนี้แหละ ครับผม
โอ้โหมีน่าถึงหอม
อ่าหอมเนื้อหวาน
โอ้ถึงหอมน่ากินเลยค่ะนี่เขาเติม อันนี้คือน้ำอะไรคะในขวด
น้ำมันให้มันสุกให้มันไหม้ไวๆเพราะว่ากากมะพร้าวมันเปียกนะฝน
อ๋อกาบมะพร้าวเปียกเขาก็เลย อ๋อนี่ค่ะ ทุ่นแรงนี่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ เปลือกมะพร้าวอย่างนี้ค่ะเขาเอามาอบถังแบบนี้เลย
มันไม่เกี่ยวกันกับน้ำมันหรอก
โอ้โหหลบถัง โอ้โห อบกันอย่างนี้เลยค่ะ มีหน้าล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่อบของเขาปลาอบของเขา ปลาช่อนปลานิลเขาถึงหอมจังเลยค่ะ ไม่ได้ย่างนะคะอบ
ไม่ได้ย่างเลยทุกตัวไม่ได้ย่าง
ไม่ย่างเลย โอ้โห
ไก่อบก็ไม่ได้ย่าง
อบกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อบกันอย่างนี้เลย อือหือ ก็เนี่ยค่ะ อบเสร็จนะคะ ต้องมาเอาน้ำราดเลยนะคะ คนทำค่ะ เออร้อนค่ะ ต้องใช้น้ำช่วยเลยนะคะ อบเสร็จค่ะ ต้องอาบกันอย่างนี้เลย วันนี้นะคะ ก็พามาที่หาดคูเดื่อนะคะ เป็นหาดที่ อุบลนะคะ บ้านของป้านะคะ ก็นี่ค่ะเขาก็จะเป็นโอ้โหแบบซุ้มแพเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆเขาก็นี่ค่ะ ลงไปเล่นน้ำได้นะคะ คือเป็นที่อ่าอ่าอ่า เป็นอ่าเหมือนเป็นทะเลของอุบลเรานะคะ นะคะ ก็ตอนนี้ก็ไปหาที่นั่งนะคะ ส่วนลุงคริสนะคะ ลุงคริสก็อย่างนี้ค่ะ กับน้องทับทิมนะคะนั่นแม่ของป้านะคะ ก็กลัวผิวเสียค่ะ พอดีไม่ได้ทา sunblock ไม่ได้ทาครีมกันแดดมาค่ะ แม่ก็เลยกลัวผิวจะดำนะคะ ก็เลย ต้องกางจ้องหน่อยนะคะกางจ้องกางร่ม นี่ค่ะ ก็หาที่นั่งกันตอนนี้ โหใหญ่มาก ป้าเคยมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ ตอนที่ป้าอายุเก้าขวบอะค่ะ มันไม่ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีแต่เนินอย่างเงี้ยค่ะ เนินทรายเหมือนทะเลแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เหมือนเหมือนเหมือน beach เลยเซสลี่สิเนี่ยค่ะแต่เขาจะไม่มีซุ้มแบบนี้นะคะ เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วอู้นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ธุรกิจแบบเป็นธุรกิจเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ เมื่อก่อนไม่มีเป็นซุ้มแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแต่เนินเนินเนินทราย เนินทรายให้อย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะเด็กๆนี่โหเดี๋ยวนี้เป็นแบบอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยไป ไปเดินไปทางทับทิม หาที่นั่งเลย
แบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันร้อนแต่ถ้าเป็นฝั่งแบบเนี้ยมันไม่ว่างแต่ฝั่งเนี้ยเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไอ้ตัวนู้น
อ๋อ อ๋อโอเค
มันมันว่างมีแม่ฝั่งเนี้ยแต่ว่ามัน
มันร้อนใช่ไหม
เหมือนฝั่งนี้
มันไม่ร่มแบบนี้ อ่าเอายังไง
ว่างแต่ฝั่งนี้เดี๋ยวลองไปเดินดูแพอื่นกันนะ
หาที่นั่งกันอยู่ค่ะ มันมีค่ะที่ว่าง เพราะว่ามันร้อนนะคะตรงนั้น เขาอยากจะเอาแบบฝั่งอย่างนี้ อ่ะโอเค เอาลุงคริสเดินหาสิ นี้ก็มีคนทยอยออกเลยค่ะ ฝั่งที่เราจะนั่งก็โอเค เราก็ไปเสียบเลย นี่นะคะ ก็พอดีเลยค่ะ ได้เก้าอี้ให้ลุงคริสนะคะ เพราะว่าลุงคริสมานั่งกับพื้นเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้รอเข้ามาเก็บค่ะ นี่ค่ะ ก็เหลือแต่นะคะ เอ่อสิ่งที่เห็นนะคะ อันนี้รอรอทางร้านเข้ามาเก็บนะคะ อันนี้ยังเรายังไม่ได้สั่ง พอดีเราเพิ่งมาได้นะคะลุงคริสก็อ่าได้ที่นั่ง ส่วนพอดีเมื่อกี้นะคะ เจอ <laughs> แฟนทางบ้านค่ะ ร้องเรียกกันนะคะอยู่โน่นค่ะ เสื้อเขียวๆโน่นค่ะโบกมือหย่อยๆนั่นนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่านะคะ อยู่อีกแพหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ พาลุงคริสมาที่เต็นท์ที่อุบลหาดคูเดื่อนะคะ คือลุงคริสเนี่ยถ้าเห็นน่ะถ้าเห็นซุ้มแล้วก็เห็นน้ำเนี่ยค่ะ จะต้องนอน นอนอย่างนี้เลยนะคะอ้าวอ้าวยังไม่นอนอีกเหรอยังแอบขึ้นมามองอีกนะคะยังไม่นอนยังไม่นอนนะคะ ยังไม่นอนตอนนี้เราก็รออาหารกันค่ะแบบรอนานมาก แอบถ่ายลุงคริสค่ะ รออาหารนานค่ะ ลูกค้าเยอะค่ะ ลูกค้าเยอะ รอนานแล้วค่ะเนี่ยเกือบชั่วโมงละสั่งไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลย เริ่มมาส่งละทยอยมาละ
ป้าลาบเป็ดว่าเป็นตาแซ่บ
นี่ลาบเป็ดค่ะ
ผู้ใดกินหรอกวะ
ส้มตำนะคะ ข้าวผัดโอ้โหจานใหญ่ใหญ่จริงๆ
ปลาเผา
แล้วก็นี่ค่ะ ปลาเผาเกลือนะคะ
มีกุ้งเต้นด้วย
อืม
แล้วเรากุ้งตีนเอามาให้แม่
โอ้โหนี่กุ้งเต้นค่ะยังเต้นจริงๆเลยค่ะ เต้นจริงๆต้องเขย่าไง อันนี้ข้าวผัดนะคะ
นี่
เอาสั่งข้าวผัดกุ้งทำไมก็ใส่ข้าวผัดปลาหมึกมา
สั้น มันกุผัดรวมเมื่อเอา
อืม
มันมีกุ้งอยู่ไง
อ๋อโอเค
เฮ้ยมึกเบิดเลย
มีมีมีกุ้งอยู่มีกุ้งพอดีน้องทับทิมก็กินกุ้งไม่ได้นะคะ
เบิดก็อยากกิน ก็เอาแต่เขากับกุ้ง
โอเคนะคะทีนี้ก็เริ่มกินกันได้
นี่
เดี๋ยวมีมาอีกต้มยำ
กุ้งนี่หนูเห็นเขาเจ้าไปเอามาตอนนี้
นี่ค่ะอ๋อ นี่ค่ะเขา เขาสดๆเลยนะคะจากแม่อ่าจากแม่น้ำมูลเลยนะคะ โอ้นี่ค่ะเขย่าแล้วเขย่าอีกสิบี้
เขย่า นี่
เดี๋ยวให้บี้เขาเขย่าอีกรอบนี่เขาต้องเขย่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะทับทิมบอกว่าเห็นเขาลงไปซ้อนกุ้งที่ในแม่น้ำมูลเลยใช่ไหมทับทิม
นี่เขาเจ้าสิเป็นตะข่ายเลย
เขาขังไว้
อ๋อมีตะข่ายเลยเอาสดๆเลยใช่ไหมเพราะมันยังเต้นอยู่เลยอ่ะนี่คือกุ้งเต้นจริงๆค่ะ
เอาย่ายกินนะ
เนี่ยยังไม่ตายเลยเต้นอยู่เนี่ยค่ะเห็นไหม นี่ค่ะกุ้งเต้นของแท้เอาเต้นออกมา
อันไหน
อ้าวนี่
แล้ว
ตักอะไรตักอะไร
โอเค
เอาเอาใส่จานแบ่งไป
โอ้ไม่บ่บ่บ่เอาตักทิ่มแล้วก็แล้วก็ต้องตักมามัน
โอเค ค่ะกับข้าวมาแล้วลุง อ่ะมา
ใครจะกินกับตักที่เดา
นี่ค่ะ
กำลังเต้น เอาย่ายตัก
เดี๋ยวต้มยำมาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวคอหมูย่างมาเดี๋ยวมาเรื่อยๆอาหาร
อันเดสอนทางคุณแม่ ย่ายสด นั่นนี่บักนาว นั่นบักนาวมาอยู่นี่นั่น
สามันอยู่นี่
เดี๋ยวอัดตลอด โอเค
Mm-hmm.
ผักอาจารย์ไม่ให้ป่าเนี่ย
แบ่งปลาไหม
มาด้วยค่ะ กินนะกินด้วยกัน
คนนะท่าน ไม่กินข้าว
กินข้าวกันเลยจ้า
แล้วผ้าก็ไม่มีนั่งรถยังไง
กุ้งเต้นโอ้โหลาบเป็ด สุกไหมเนี่ยสุกเนาะ
รถตู้อะ กลับรถตู้นะ
พี่เพชรพี่เพชรไม่ได้ไปส่งใช่ป่ะนั่งรถตู้ไปใช่ไหม
เออ เจ้านี่เจ้านี่เฮ็ดยัง
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอก
เอาแล้วใครจะไปรู้เนอะไปห้องน้ำ
ซื้อผ้าเบี่ยงให้ตั่ว
เออแต่ว่าเดี๋ยวป้าก็กิน
อืมปลา ตัวใหญ่มาก
ยักษ์ ปลาเจียว ปลาเจียวเอาเก่ง
เอาหัวเอาเครื่องหัวมาให้หนูใส่ สั่งไปเอ่อ
อะไร
รู้สึกสั่งไปโอเค เขาไม่ถึงกับตรงนั้นก็โอเคเพราะช่วงนี้
ก็เล่นเลยเดี๋ยว
แต่ เอ้าพิมพ์ไปไหน ไม่กินละ จะ โอเค เอา มันนั่งต้องนั่งอย่างนี้นะคะ ต้องนั่งขัดสมาธิค่ะ เพราะว่า มันมันที่มัน
นั่ง
เออผัก
เข็มมันเปียก
มันเขามีมั่งแต่ลืมขอเขาเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่กลัวกลัวกลัวหลุดนงหลุดน้ำอะไรเอาไม่อยู่ที่เอาเปลี่ยน
นี่ ทิชชู่ไม่มี อันนี้แก้วของใครเอ่ย
เดี๋ยวก็ ปกติมันนั่นเด็ดทิชชู่
อ๋อ โอเค น้องกระทิมน้องกระทิมดินี่ให้ป้าหน่อยจ้ะ
ปลาเผามันมีปลาอัน
ไอ้ ปู
ผัก เขาเผาปลา
กุ้งเต้น คิดเนี่ย
กุ้งเต้น กุ้งแบบว่ายังอ่า them call กุ้งเต้น
They're still alive.
Yeah, them still have life because when uh them make dead but later you ก็ต้องมา shake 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 with chili and ปลาร้า and
ไปไป
garlic
And later they die.
แล้ว later them die yeah later ก็ eat แบบว่า fresh เลยอะ
They die because it's too spicy to them.
เอาข้าวผัด
เนี่ย
ข้าวผัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh,
เขาลืมมาผักมาให้เปล่าไม่รู้ค่ะ
ดูว่าเขาเป็นปลาเผาแบบปลาเผาอันนี้คือ
อืม
อืมมันน้ำจิ้มเนี่ย
เอา
นั่นน้ำจิ้ม
เอา
อืมอ่ะน้ำจิ้มถั่ว
มันกันมาเบิดที่ มันมาเบิดที่นี่ปลอบใจเจ้าของ
ไปกินจอยกันแน่
โอ้ยน้ำมันสั้นยิ้มบ่มันบ่เป็นตะเล่นอย่าไปเล่นพอ เมื่อแล้วก็จื่นจื้อยาโพดหลาย ยังนั่งรถตู้เขากี่ขึ้นเมื่อนำบ่
ข้าว ผัด จานใหญ่อีหลี อืม ปลาหอมมาก ติ๊กชอบกุ้งเต้นใช่ไหมกินไปเลยเดี๋ยวสั่งไม่อีกได้
แค่นี้ก็พอแล้ว
Give me the, the, the peanut sauce, Schatzi.
หืม
ตากไป
Peanut sauce.
Take you and mama because mama cannot eat spicy too much too this here กินซี่ too โมไม่ไม่มีผักค่ะเขาเลือกมาผักมาให้ ลุงคิดมากินหัวโหระพาที่เขาเอาลองปลามา แซ่บปะเบะ
อืม
อร่อยไหม
แบบ
ครับครับ
แบบ
นี่หลานชายป้าเพชซี่นะคะ ครบอายุสิบแปดแล้วค่ะ ส่วนน้องทับทิมเนี่ยไม่กินอะไรเหรอหนู
โอ้ย เค เอฟ ซี เบิด
อืม
Top them is super large bucket.
อืม
Super large
เออ
bucket
อืม
X X L.
น้องทับทิมก็กิน
เอ็กเอ็กเอล
Size ฝรั่ง
ไก่อ่า เค เอฟ ซี แบบว่าไซส์แบบครอบครัวค่ะกินมากระปุกนึงอ่ะ เค เอฟ ซี ที่ว่าเป็นอ่ากระปุกครอบครัวค่ะสั่งแบบ กินหมดคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวลงไปเชียงใหม่ด้วยต้องต้องไป ควบคุมอาหารแล้ว ก่อนที่จะเลยเถิดไปกว่านี้ใช่ไหม อ่ะ เอาแก้วน้ำมามี อ้าวแล้วของคิดล่ะ
My big one.
นี่บ่อ๋อเอาเอาเทคดาว อุ้ยส้มตำอร่อยอ่ะ เอาข้าวผัด
กิน ลาบเป็น
Good, good. Good, nicht gut, ne?
ต้มยำอย่างน็อตทำเยอะ
Ah, dannต้มยำ
ต้มยำคอหมูย่าง ต้มหมูแดดเดียว
ย้ำให้นะที่ตาเขาเนี่ยขับเป็ดน่ะ
อืม
เป็นก็อยากจับ
อืม
เอาบัวอีเพชรนั่นมันบ้านเดียวกันกับอันพวกอันบัวไอ้เตรียมแล้วที่ได้ไปนำกัน
อืมมาแล้วต้มยำ
ปลาเผาบ่มีผัก
ปลาเผาไม่มีผักกินแอมเหรอคะ อืมปลาหมึกลวก ไม่มีเลยค่ะเอามาให้หน่อยนะ อืมเอาหมูแบ่งไป
อ๋อ
แบ่งไปให้พี่
อ๋อ
วันนี้ต้มยำกุ้งต้มยำรวม
ผักรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ลงมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อย่างเงี้ย
เอาวางไว้นั่นแหละคิดเดี๋ยวเอาต้มยำลง
เดี๋ยว ต้มยำลงไง
Oh, tom yum. Oh, okay.
มันร้อน
ต้มยำจิ้ม
ว่างเลย ส่วนไอ้น้องคิมตรงนู้น
ยับไปส่วน
อันนี้กุ้งอย่างเดียวเหรอมันมีกุ้งกับรวมมิตร
อันนั้นรวมมิตร
นี่รวมมิตรของเรากุ้งไปไหนอ่ะ
ซื้อไปแล้วครับผม
ไม่มา
ซื้อไปแล้วค่ะหมดไปเป็นพันเลยเมื่อกี้
หมดเดียว
อ้าว เขามีชุดน่ะเขามีชุดให้เช่า
บ่ต้องเขาขายเกียง
มีตัวกับให้เรามาไปนี่ดูสิ
อ่ะกุ้ง กุ้งแทนเอ้ยทีม
ตัวจะมาจองตัวอยู่แล้วไง
อ่ะ เอาจานมาเดี๋ยวป้าเอากุ้งให้
ตัวมันจองมาได้
โอเค
อืม
อ่ะ นี่ มันเอาไว้นี่เอา
ไปยัง
เอาแม่ทศ
ไม่เช่ามาทำไม
เอาไว้นั่นแหละแม่เออแม่เขาหยิบเอง
ไหนชวนเราอยู่
หมูแดดเดียว
Fan club you knock.
หืม
Fan club knock.
เป็นยังอยู่บ่
ไม่มองไป
อืม ลุงคิด
Oh.
เมื่อกี้นั่งกินบอกแฟนคลับแฟนคลับเมื่อกี้ที่เซฮัลโหลเรา น็อกไปแล้วบอก เออนอนก็นอนเล่นกันได้เหรอ แพร
มันเกี่ยวครับ
ลุงคิดนี่ก็ช่างสังเกตนะคะ
ห้ามใจอย่างนี้
อร่อยเนาะส้มตำปูปลาร้าอร่อยมาก
มาไม่กิน ย่างไป อย่าว่าเด้อเราไปกินอันนั้นคุณได้แทนโอ้ยเน็ตบ่ดี
ติ๊กไม่เข้ามาใกล้ๆอ่ะ
ตอนนี้หายหายอยากแล้ว
อ๋อ ติ๊กอยากเล่นน้ำ เอาไหมล่ะเอา ลุงคิดก็เอาเสื้อมาอยู่เปลี่ยนใส่เสื้อลุงได้
เน็ตมันอันนี้เน็ตมันค้าง
Good tom yum spicy.
ติดเขาหรือเปล่าก็ล่ะ
Oh.
เผ็ดเหรออร่อยไหม
What's that? Mushroom? Or
เอ่อ
ชิมปลา
ฟิตบอล
uh, Fish ball ไม่อร่อย
นี่กุ้ง
Too spicy, Schatz. It's okay.
เดี๋ยวน้องเขามาให้เนาะ
ถ้วยถ้วยถ้วยแบ่งอะค่ะเขาลืมเอามาให้ไม่ใช่ลืมมาให้หรอกลูกค้าเขาเยอะมาก กับข้าวอร่อยใช้ได้เลย Better ที่ we ไป eat with โทมัสอะ
Oh yeah, very good food here. Good food.
ไม่จ้า
This is good food.
Very better ต้มตำอร่อยลาบเป็ดอร่อยกุ้งเต้นก็อร่อย
ลาบเป็ดธรรมดาอยู่
เอา แล้วก็เอาส้มตำมาอีกจานแบบนี้เลย เออเอาแบบนี้เลยนะ เอาเผ็ดๆแบบนี้เลย อร่อยมาก อ่ะผักมาละ เอาทางไหนอ่ะผัก
หยิบเอาเอา ก็หยิบเอาเอาเอาไปให้เรา
อ่ะ
เอาอันไหนไว้เอาไว้
แค่นั้นแหละเรากินแค่นี้เราก็กินผัก
เอาลงแห้งก่อนหน่อยเจ้า หวานมันมัน
บนบนบนซุ้มอย่างนี้นะคะ ก็จะมีอ่าคนมาพายเรือมาขายของแบบนี้นะคะลุงคิดก็สั่งผลไม้ นี่ค่ะสั่งมะม่วง
ไม่เอาสามอันร้อยมะม่วงสี่สิบผลไม้สาม
นี่ค่ะ เอ้ค่ะ
สามแพ็คร้อย
เนี่ยก็มีอะไรมั่ง มีไข่นกกระทาด้วยนะคะ
มะม่วงมันสี่
อุ้ยมีปูทอดด้วย เอามีปูชุบแป้งทอดด้วย อุ้ยมีแมงอะไรเนี่ย ปูชุบแป้งทอด
นี่จะเอาเป็นสับปะรดสอง
ตัว ตัวไหม จิ้งหรีดจิ้หล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามอันหนึ่งร้อยบาท
นี่ค่ะเป็นเรืออย่างนี้นะคะ
ลดห้าสิบบาท
พายมาขายเลย
เธอลูกกัน
เอาเอาแค่ตะลุกก็ได้
แล้วปูนี่ล่ะคะ ปูชุบแป้งทอดนี่ถุงเท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบครับมันเป็นถุงใหญ่ครับ
อ๋อ
มันจะมีถุง
กินไหมใครจะกินมั่ง ปูชุบแป้งทอด
ทอดกรอบนะครับ
โอเค ไม่มีใครเอานะ ปูชุบแป้งทอดอ่ะ เอามาถุงก็ได้ค่ะ หยิบเลยใช่ไหม เอา เอาถุงไหนเดี๋ยวไปเลือกถุงนั่นเดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะ กลัวมัน ล้มอาทิตย์อ่าโอ้ย
Was that?
ตังคิด
Ui.
โอเค เดี๋ยวป้าเอาตังค์จ่ายเขาก่อนนะคะ สรุปคือลุงคิดจ่ายนะคะ ค่ะ โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไปแล้วค่ะ เรือ ไปขายซุ้มอื่นต่อ มี music ด้วยนะคะ เพื่อการพายเรือจะได้มีอรรถรสในการพายเรือ ไปแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ พอ music ก็ไปขายซุ้มอื่นต่อไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ อิ่มกันแล้ว เย็นแล้วด้วยค่ะ ห้าโมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ก็จะกลับกันแล้วค่ะ เพราะว่าต้องไป เขา จะเดินทางกันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ